สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลยนะครับ คือการเจรจาภาษีนำเข้าระหว่างไทยกับสหรัฐ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งมันมีฉากหลังที่น่าสนใจคือดีลที่เวียดนามเพิ่งทำกับสหรัฐไปก่อนหน้าเรานี้เอง
ใช่เลยค่ะ เรื่องเวียดนามนี่สำคัญมาก คือเขาตกลงยอมรับภาษีส่งออกไปสหรัฐที่ 20%เลยนะคะ
20%แล้วเหมือนกับว่าเขาก็ยกเลิกภาษีนำเข้าจากสหรัฐทั้งหมดด้วย
ถูกต้องค่ะ ยกเลิกทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าสหรัฐอาจจะใช้โมเดลนี้เป็นแบบบรรทัดฐานใหม่เวลามาคุยกับไทย
แดดเมืองไทยนี่มันเผาผิวซะไหม้เลย จบปัญหานี้ด้วยหลังคามอเตอร์ไซค์กันแดดกันฝน ใช้แล้วไม่ต้องกลัวดำกลัวเปียก สนับสนุนการหาข่าวเชิงรุกแบบนี้ด้วยการสั่งสินค้าได้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปฟังข่าวกันต่อได้เลยครับ
อืม ก็น่าคิดนะครับ แล้วที่เวียดนามเขายอมรับที่ 20%เนี่ย จากข้อมูลที่เรามี มันกระทบเศรษฐกิจเขามากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าฟังจากมุมมองของคุณธารบดี ซึ่งอดีตชัยวิทย์ที่เป็นรองประธานหอการค้าในเวียดนามนะคะ เขาประเมินว่าผลกระทบต่อ GDP เนี่ยอยู่ที่ราวๆ 1%เท่านั้นเองค่ะ
โห 1%ฟังดูเหมือนไม่เยอะเท่าไหร่ จัดการได้
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ อาจจะเพราะว่าเวียดนามเขาให้น้ำหนักกับการเข้าถึงตลาดสหรัฐมากกว่า หรือโครงสร้างเศรษฐกิจเขาอาจจะยืดหยุ่นกว่าก็ได้นะคะ
ครับครับ แต่ถึงจะแค่ 1%มันก็คงมีบางอุตสาหกรรมที่รู้สึกเจ็บกว่าเพื่อนใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่เราเรียกว่าการเมนต์นะคะ กับพวกทูน่ากระป๋อง
อ๋อสองกลุ่มนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ย กลุ่มนี้เสียภาษีส่งออกไปสหรัฐเฉลี่ยแล้วก็ราวๆ 18%อยู่แล้ว
อือฮึก็คือใกล้เคียงอยู่แล้ว
ค่ะ พอขยับไปที่ 20%มันก็เลยอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่แบบโอ้โห พลิกโลกขนาดนั้น แต่แน่นอนว่ากระทบต้นทุน ส่วนธุรกิจไทยอื่นๆในเวียดนามส่วนใหญ่ยังดูไม่น่ากังวลมากเท่า 2 กลุ่มนี้ค่ะ
โอเค ฟังดูเหมือนเวียดนามเขาก็ประเมินแล้วว่ารับไหว แต่พอมองกลับมาที่ฝั่งไทยเราความกังวลมันดูจะเยอะกว่าพอสมควรเลยนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ อย่างคุณสนั่นอังอุบลกุล ท่านเป็นประธานกิตติมศักดิ์สภาธุรกิจไทยเวียดนามก็แสดงความกังวลชัดเจนเลย
ครับ ท่านกังวลเรื่องอะไรบ้างครับ
หลักๆก็คือผลกระทบโดยตรงต่อนักลงทุนไทยในเวียดนาม กลุ่มการเม้นกลุ่มทูน่านั่นแหละค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือท่านมองว่าโอกาสที่ไทยเราจะเจรจาต่อรองให้ได้อัตราภาษีต่ำกว่า 20%เนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านประเมินว่าต่ำมากค่ะ
โหยต่ำมากเลยเหรอครับ ทำไมถึงมองว่าโอกาสเราน้อยขนาดนั้นล่ะ ทั้งที่เราก็เป็นพันธมิตรเก่าแก่กับสหรัฐนะ
ปัจจัยหลักๆ ที่คุณสนั่นชี้ให้เห็นนะคะ คือเรื่องความได้เปรียบด้านต้นทุนของเวียดนาม
อ๋อ เรื่องต้นทุน
ใช่ค่ะ ทั้งค่าไฟฟ้า ค่าแรง คือมันถูกกว่าไทยแบบค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือความรวดเร็วในการตัดสินใจของภาครัฐเวียดนาม
ความเร็วในการตัดสินใจ หมายถึงยังไงครับ
ก็คือความคล่องตัวความฉับไวในการปรับนโยบายการดำเนินการต่างๆอะค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยมันสะท้อนข้อได้เปรียบเชิงโครงสร้างที่เราอาจจะต้องกลับมามองตัวเองเหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องต้นทุนการผลิตถูกกว่าอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องความเร็ว ความคล่องตัวของภาครัฐเขาด้วย แล้วสินค้าเกษตรอย่างข้าวล่ะครับ กระทบไหม
กระทบแน่นอนค่ะ ทางรททเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย ก็ให้ความเห็นเรื่องนี้ไว้เหมือนกัน
ครับ ท่านว่ายังไงบ้างครับ
ท่านบอกว่าถ้าไทยโดนภาษี 20%เท่าเวียดนามเนี่ย ก็ยังพอสู้ไหวแม้จะเหนื่อยหน่อยนะคะ
อือหือ
แต่ถ้าเกิดโดนสูงกว่า 20%เมื่อไหร่ อันเนี้ยสถานการณ์จะลำบากขึ้นมากเลยค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาข้าวไทยเราก็สูงกว่าเวียดนามอยู่แล้วเป็นทุนเดิม การมาโดนภาษีสูงกว่าอีก มันก็ยิ่งเป็นการซ้ำเติมทำให้แข่งขันยากขึ้นไปอีก
ภาพรวมตอนนี้ก็คือชัดเจนเลยว่าถ้าไทยได้เรทภาษีสูงกว่า 20%เราจะเสียเปรียบคู่แข่งอย่างเวียดนามทันที ทั้งเรื่องส่งออกสินค้าแล้วก็เรื่องดึงดูดการลงทุนใหม่ๆเข้ามาด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือความท้าทายใหญ่จริง ๆ การเจรจาครั้งนี้เดิมพันสูงมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขภาษีนะคะ แต่คือความสามารถในการแข่งขันระยะยาวของประเทศเลย
แล้วมันก็ยังสะท้อนกลับไปที่ประเด็นโครงสร้างภายในของเรา ที่เราอาจจะต้องเร่งปรับปรุงด้วยอย่างที่ว่าเมื่อกี้
ใช่ค่ะ คือการพยายามไปต่อรองแค่ตัวเลขภาษีอย่างเดียว มันอาจจะไม่พอไม่ยั่งยืน ถ้าโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ ของเรายังไม่เอื้ออำนวย
หมายถึงพวกกฎระเบียบขั้นตอนราชการที่อาจจะช้าอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ กฎระเบียบที่ซับซ้อน ขั้นตอนที่อาจจะล่าช้า ประสิทธิภาพของภาครัฐโดยรวม สิ่งเหล่านี้มันเป็นต้นทุนแฝงเหมือนกันนะคะ การปรับปรุงเรื่องพวกนี้ ลดอุปสรรคต่างๆ สร้างบรรยากาศที่มันส่งเสริมการลงทุน การค้าจริง ๆ จังๆ เนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องทำคู่ขนานกันไปเลยค่ะ
เพื่อให้ไทยยังน่าดึงดูดในสายตาต่างชาติว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็หนีไปที่อื่นที่มันสะดวกกว่า คล่องตัวกว่า
เป็นโจทย์อย่างที่ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องตัวเลขภาษีจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายให้เราๆท่านๆ ได้ลองคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือเรื่องการเจรจาภาษีแล้วเนี่ย ประเทศไทยเราควรจะต้องมีกลยุทธ์เชิงรุกอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง
เพื่อรับมือกับความท้าทายจากคู่แข่งอย่างเวียดนาม
ค่ะ แล้วก็เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันของเราในระยะยาวในเวทีโลกให้ได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
เป็นประเด็นที่ต้องกลับไปขบคิดกันต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกัน ก็น่าจะช่วยให้เห็นภาพรวมความท้าทาย แล้วก็โอกาสที่รออยู่ข้างหน้าได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ